ผ่านพาจนมีวันนี้
มาเบิ่งโซโล่เพลงนี้กันนะครับ เพลงนี้มีเพื่อนๆ สมาชิกจากประเทศฝั่งลาวครับ ขอซิงเท้ามาครับ เพลงเพราะเธอจึงมีวันนี้ครับ เพลงนี้อยู่ใน key G ด้วยครับ มาที่เล่นไปตัวแรกก็จะเป็นสาย 2 ช่องที่ 10 ดันครึ่งเสียง ดันหนึ่งเสียงนะครับ ดันหนึ่งเสียง จากนั้นก็ถอยมาช่องที่ 8 หนึ่งเสียงเหมือนกัน แล้วถอยมาเป็นช่องที่ 7 สไลด์มา 8 10 12 15 เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ลงมาสาย 1 ช่องที่ 14 ดันช่องที่ 14 ของสาย 1 นะครับ แล้วถอยมาช่องที่ 12 14 ดัน ถ้าดันนะขยี้สายดันขึ้นดันลง เป็นประมาณนี้ แล้วขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 12 แล้วก็ดีดหนึ่งครั้งสไลด์มา 15 เป็นลักษณะนี้ จากนั้นจะเป็นลูกข้ามสายของใน key G ครับนี่ เป็นลูกเนี่ย มันเป็นว่าข้ามสายคล้ายๆ ลูกเทคนิคของพร กิลเบิร์ตนะ เอาเทคนิคตรงเนี้ยข้ามสายมาใส่ก็จะเป็นข้ามสายเป็นประมาณนี้ นิ้วชี้ก็ขึ้นมาสาย 3 น่าจะเป็นเล่นสาย 3 กับสาย 1 นะครับ สาย 3 ก็จะเป็นช่องที่ 16 กับ 19 สาย 1 ช่องที่ 15 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 19 16 แล้วก็สาย 1 ช่องที่ 19 เป็นไง ไอ้ตรงข้ามสายจะเล่นสองจุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกคู่ 8 16 19 ครับ สาย 1 ช่องที่ 15 ขึ้นมา 19 สาย 3 6 สาย 1 ช่องที่ 19 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 16 9 สาย 1 ช่องที่ 15 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 19 6 ลักษณะนี้ แล้วมา 19 ครั้งหนึ่ง ตอนนี้จะเป็น hammer on 15 19 สาย 2 เหมือนกัน 15 กับ 19 สาย 3 ก็จะเป็น 16 กับ 19 เพราะตรงนี้หลังจากที่เฮา hammer on จาก 16 มา 19 ของสาย 3 นะ จะถึงมาเล่นตรงนี้เลย hammer on สาย 1 15 กับ 19 สาย 2 15 19 สาย 3 ก็ 16 19 จากนั้นเราลงไปสาย 1 และสาย 1 15 กับ 19 เหมือนเดิม สาย 2 เหมือนเดิม จากนั้นก็ลงไปอีกสาย 1 อีก มาไล่สาย 1 อีก สาย 1 15 กับ 19 สาย 2 15 แล้วก็ชุดที่ 3 เนี่ยมันจะมา 16 นะครับ 16 กับ 19 สะบัด คือชุดแรกจะเป็นอย่างนี้ ไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวบอกไปช้าๆ แล้วกัน 15 19 ไล่ขึ้นไป ชุดแรกไล่ขึ้นไปสามชุด แล้วก็ลงมาอีกชุดที่ 2 พอชุดที่ 2 เนี่ยมันจะเป็นสาย 1 กับสาย 2 ชุดที่ 3 มาไล่ขึ้นไปอีก ทีนี้สาย 3 สาย 1 2 3 เหมือนเดิม เป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นจะมาดันสาย 2 ช่องที่ 15 ดันขึ้นไปก่อน ดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีดเด้อ แล้วก็คัดลงมาแล้ว pull off 15 มา 12 สาย 1 ช่องที่ 15 ก็ปล่อยคลายลงมา แล้วมาดีดสาย 1 ช่องที่ 14 12 สาย 2 ก็ 15 14 12 สาย 3 ก็ 15 14 12 สาย 4 ก็ 14 13 12 สาย 5 ก็ 14 13 12 hammer on มา 14 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 12 ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นไหลมาตรงนี้ก็ได้ครับนี่ 12 13 14 15 14 ลงมาสาย 3 เออ สาย 4 ช่องที่ 12 จากที่ดันสาย 1 ช่องที่ 15 14 12 15 14 12 สาย 3 เหมือนกัน 15 14 12 พอมาเป็นสาย 4 มันจะเป็น 14 13 12 สาย 5 14 13 2 13 14 ลงมาสาย 4 ช่องที่ 12 จบแล้ว ลองไปฝึกไล่ช้าๆ เบิ่งนะครับเด้อ ดีครับ